สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวหมูทอดร้านเจ๊จงค่ะ ก็นี่ค่ะ หมูทอดกับข้าวมีน้ำจิ้มสองถุงค่ะ ชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็หมูแล้วก็ข้าวค่ะ อยู่ในกล่องค่ะ ยายไหมก็ยังไม่เคยกินนะคะ เพิ่งกินครั้งแรกนี่ค่ะนี่ยายไหม นี่ค่ะนะให้น้ำจิ้มสองถุงค่ะ แล้วก็ได้หมูเยอะค่ะเพื่อนๆ กล่องหนึ่งได้หมูเยอะมากค่ะ ร้านเขาดังนะคะ หมูทอดเจ๊จงนี่ร้านดังค่ะ หมูทอดเจ๊จงร้อยล้านค่ะ ในร้านอาหารเขาจะมีขายอาหารหลายอย่างมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครสนใจก็ไปลองไปซื้อไปชิมได้เลยนะคะ อาหารเขาอร่อยทุกเมนูค่ะ กับข้าวที่ร้านเขานี่เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆไปเลือกทานได้เลยค่ะ วันนี้ยายไหมก็จะกินข้าวหมูทอดค่ะ เป็นเมนูดังของเขาเลยค่ะในร้าน หมูทอดร้อยล้านนะคะก็คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะแซ่บๆค่ะ อ่า น้ำจิ้มเขาก็ อ่าละมุนค่ะ อร่อยค่ะ ใครสนใจก็แวะเข้าไปทานกันได้นะคะ ขอบคุณคุณออนมาที่ซื้อมาฝากยายไหมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะยายไหมก็มารีวิวสั้นๆให้ดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครหิวก็แวะไปที่ร้านเจ๊จงนะคะ เพื่อนๆค่ะ หมูทอดอร่อยๆค่ะมีชุดใหญ่ได้หมูเยอะค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจที่ให้กำลังใจยายไหมนะคะ ขอบคุณคุณออนุมาเกษตรพืชผลด้วยค่ะ ที่ซื้อข้าวหมูทอดมาฝากยายไหมค่ะ เดี๋ยวยายไหมก็จะได้กินข้าวค่ะ เพิ่งทำงานเสร็จเดี๋ยวกินขอกินข้าวเอาแรงแล้วลุยงานต่ออีกก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ยายไหมขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ